สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae วันนี้จะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศ ในงานกินลมชมว่าวนานาชาตินะครับ บริเวณสุดแผ่นดินตะวันออกนะครับ ใกล้ๆกระโจมไฟแหลมงอบครับ งานมีขึ้นระหว่างวันที่ สาม ถึง สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ งานชมฟรีตลอดนะครับ การแสดงก็ มีทุกคืนนะครับ ตั้งแต่คืนวันที่ สาม ถึง สิบสอง นะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านมาเที่ยวชมงานด้วยกันนะครับ บรรยากาศเป็นยังไงนั้นก็ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ
นะครับแต่ขออนุญาตอย่างเดียวนะครับผมนะครับท่านใดที่จะต้องการจะสูบบุหรี่นะครับขออนุญาตสูบขอให้ไปสูบด้านนอกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าสูบนะครับภายในงานกลัวอาจจะเกิดประกายไฟไฟอาจจะไหม้ได้ไฟอาจจะไหม้ฟางได้
เลิงลบลันดีน้ำแข็งโซดาเคล้าอารมณ์พันก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบ้านแห่งวันเมาเมา เพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนถูกใจนานๆเจออย่าเกรงใจพวกไอ้เกอน้ำที่ดีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำอำพันดื่มฟังน้ำพรอ่อนลงชมดาวเออเด็กมาโครวงเท้ามาร้าวมาโรขอบคุณครับคุณพี่ อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล็งยังเมาไม่พอแม้มรณาก็เรายินดี ท่านสุนทรภู่ชิดตุรทานอยากยืนอยากขอบและคนเออเออพี่บอยคาวบอยเด้อ ไม่ทันเราหวังเลยเดี๋ยวก็คุยรักเธอแล้วนะสวยแล้วว่าทำไม ไม่มีผู้มือบอกทำอย่างนั้นควรทำอย่างนี้สวยเราแน่ยังไง จะแก้ยังไง อยากจะเดินเข้าไปบอกรักเธอแต่แค่นั่งเพื่อนยังหาว่าเธอ ควรทำอย่างไรในเมื่อใจมีแต่ รู้ไม่รู้มีสิทธิ์ไหมครับ อยากจะนับเธอเป็นแฟน พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับถ้าอยากจะขอพวกแขนในสถานะแฟนของเธอ สุดท้ายเรานี่จะต้องอีสานเน็ตไอดอลโลกความจะสวยจะจุกในปากกะทีในปากเธอ เดียวกันอีกนะดูใจอย่างนี้เสียตายก็พร้อมที่ยอมพี เพื่อความรักที่มีมันล้นใจ คงไม่พอจะใส่ไว้คงต้องติดตามเธอตรงๆแค่รู้ปั๊บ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 ไม่หรอก มีสิทธิ์ไหมครับมีสิทธิ์ไหมครับเป็นแฟนอยากจะนับเธอเป็นแฟนไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับอยากจะขอพวกแขนในสถานะแฟนของเธอ เธอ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 เป็นเหมือน ดาวพี่ก็ดาวดาวชนกับดาวไทยแต่ดวงใจรับรองไม่เปล่ารับประกันหน้าดาวจริงจริงจริง ช่วงนี้เรียนเชิญร่วมสู่ตรงหน้าเวทีก็ได้แล้วกันนะครับ อาโต้ยอาโต้ยเด็กบ้านบ้านมีสิทธิ์ไหมครับมีสิทธิ์ไหมครับมีสิทธิ์ไหมครับอยากจะนับเธอเป็นแฟนอยากจะนับเธอเป็นแฟนพ่อไม่รู้มีสิทธิ์ไหมครับอยากจะขอคู่แขนในสถานะแฟนของเธอ ไม่รอมีสิทธิ์ไหมครับใครอยากจะนับเธอเป็นแฟนพ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับแต่อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ รู้ไม่รอมีสิทธิ์ไหมครับมีสิทธิ์ไหมครับอยากจะนับเธอเป็นแฟนอยากจะนับเธอเป็นแฟนพ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับแต่อยากจะขอควงแขนในสถานะแฟนของเธอ ให้ฉันได้เป็นแฟนกับเธอ ดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสู่ข่าวว่าดีรำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา โอ้ ขอบคุณสำหรับทิปนะคุณพี่นะ อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเราหยิบยืนท่านสุนทรภู่เชียงโกรธายังยืนอยากขอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนเสน่ห์ไม่ไร แดดลมลมแผ่วละวันนังชนแก้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่สาวสุดสวยนะครับครับทั้งสองท่านเลยนะครับที่ร่วมสนุกนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้วยนะครับที่มอบให้มานะครับ ไหนๆก็ให้มาเป็น คนแรกผมพิเศษให้คุณพี่เลยคุณพี่อยากได้เพลงอะไรครับเดี๋ยวผมจัดให้เลย อะไรนะครับไปเก็บทุเรียน
ไปโยม เก็บทุเรียนเก็บทุเรียน
ขอบคุณครับขอบคุณมากมากนะครับเอาเอาไปเป็นกรรมกรนะ อ่ะนะครับช่วงนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับผมทุกท่านที่เพิ่งเดินทางมาถึงกันด้วยแล้วกันนะครับผมเมื่อสักครู่นี้นะครับผมประชาสัมพันธ์ผิดพลาดไปนะครับผมขออภัยด้วยแล้วกันนะครับศิลปินของเรานี่จะมาตั้งแต่ในวันที่หกนะครับผมเมื่อสักครู่นี้เล่นไปแล้วนะครับผมกับเพลงรูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับ
อ่า
นะครับพบกันอย่างแน่นอนกับพี่บอยคาวบอย
อ่า
นะครับผมแล้วก็ในวันที่เจ็ดนะครับผมก็จะมีกิจกรรมด้านบนเวทีตรงนี้จะเป็นการประกวดสาว นางฟ้าจำแลง
อ่า
นะครับหรือว่า
ครับ
ประกบพี่ๆสาวประเภทสองนั่นเอง
สาวประเภทสอง
นะครับผมแล้วก็วันถัดไปนี้ก็ตามนั้นเลยนะครับ
ครับ
นะครับวันที่แปดก็พบกันอย่างแน่นอนกับบุตรสบาเอลสปริงนะครับ ว่าไงฮะ อะไรนะครับ แม่ห้างมหาเสน่ห์ ครับได้ครับ มีอีกสักร้อยไม่อาจจะได้เล่นให้เลย เราเล่นเลยหยอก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 คุณพี่หยอก นะครับผมในวันที่แปดก็พบกันอย่างแน่นอนนะครับผมกับบุตรสบาเอลสปริงนะครับผมแล้วก็ในวันที่เก้านะครับผม ศิลปินนะครับคู่หูดูโอหญิงหึงกับยายแหวง
อ่า
อ่านะครับผมอ่านะครับหรือว่าคุณแบงค์เด็กคอมเมดี้อ่านะครับผมหรือว่าคุณแบงค์เด็กแว้นหัวทองอ่าแล้วแต่ท่านจะรู้จักในนามไหนนะครับ
สีทอง
อนุญาตสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็นะครับท่านใดที่ซื้ออาหารการกินเข้ามานะครับขออนุญาตให้ทุกท่านรักษาความสะอาดกันด้วยนะครับถังขยะนะครับเรามีบริการตรงนี้นะครับช่วงต่อไปนี้คือช่วงเรามาสู่รีวิวนะครับ
เรียกว่าไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สด
ร้านไหนอยากจะให้รีวิวอาหารหรือจะให้โปรโมทนะครับร้านนะครับเรียนเชิญด้านหน้าเวทีตรงนี้กันได้เลยแล้วให้เวลา สามวิหนึ่งสอง
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณวัยรุ่นด้านหน้าเวทีด้วยครับผม ขอให้สมหวังในความรักนะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย